เปนไม่ห้ามกั่เราอ้ามับเราอดีเบอร์เกอร์สั่งอะหรือยังยังช่วยด้วยพิทายงกินข้าวพี่บุมกินข้าวพี่บุ๊กเชียวหานะแต่ว่าม่คนรูแล้วแบกของกินไปให้เอาอะไรอะอยากกินร่ะแม่มาแล้วโอ้ยกินข้าวค่ะตลอดนี่แบบเลิมไปลู้ยังมีก็จงไปให้ ยิ้มให้แม่ใงานไหมพรุ่งน,นี้ไม่มีไม่ต้องมายิ้มอย่างงี้ไม่รออย,งงออยงงู่ไม่รออยู่ดูออกอมเฮ้ย <laughs> แล้วทำไมลิบบิ้นออกมาอยู่ข้างนอกแม่ได้อ่ะ กินข้าวเลยนะันนี้ก I mean. ินข้าวยังกินข้าวยังวันนี้ไปหาข้าวกินซะด้วยจ้ะเ็ปเดกินอีกมือหนึ่งอันนี้แหละไม่่อดูสบายมากเนะ อยู่คอน,นโดแต่พวกนี้ย้ายบ้านย้ายของเอาเสื้อผ้าไปไงยังขนไปไม่หมดเลยว,วันนั้นนะโอยบ้านหลังใหญ่อยู่คนเดียวไม่ว้าเวอ่อะแม่หรืร้องไห้อะอยู่คนเดียวอยู่ลำบากว้าเว่ยเขามีกระต่ายไงก็เดาดึก,ด,กดึกอยู <c oughs> อย่ก็ไป <c oughs> หาซื้อกระต่ายอีกตัวมาเลี้ยงเป็นเพื่อนพะโล้ไม่เอาพะโล้มันไม่อยากมีใครนี่เคยลองแล้ว แล้วแม่มัน่ะเดี๋ยวมันฟิลฟิลเดี๋ยวขอคิดก่อนร้องเพลงอะไรให้แกฟังดีนะหอคิดออกแหละคิดออกแล้วด้วยแกร้องก่อนก็ได้นะ จะคอยเป็นกำลังใจให้เธอหายเหนื่อยจะเป็นดึงสายลมพัดมาห่วงใยและเธอจะได้รู้ทุกวินาทีหัวใจว่ายังมีฉันเข้าใจเสมอนี่ <c oughs> นี่ แล้วฉันจะร้องเพลงอะไรให้แกฟังดีนะแ <c oughs> กฟงังแบบมูดไหนอะ่ะ <c oughs> รอน,น,นานๆก็อาจจะบัญทอนหัวใจอย่าให้หนานเกินไป ก็อ,อะไรมันอาจจะสายรอน,น,นานๆก็อาจทำให้ใจว,วุ่นวายรู้ดีแต่ยังน้อยไม่ใช่ก็ฉันเป็นคนเดียวที่รอ